คลิปวิดีโอนี้ทำเพื่อเป็นแนวทางเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนเล่นการพนัน
ร้อยทรัพย์นำโชค ร้อยโชค ร้อยทรัพย์ เงินไหลกอง ทองไหลมา สาธุ
เรืองมีความถาวร ในพระพุทธศาสนาสืบไปด้วยเถิดเมื่อข้าพเจ้าขอกำเนิดเกิดพระมหาประสิทธิสังฆังประสิทธิมหาประสิทธิประสิทธิด้วยนโมพุทธายะอินทสาวังมหาอินทสาวังสุวรรณมหาราชอนันตยักษ์อนันตยักษ์สักกาเทวราชพระพิราพพระพิรอนพระเพทรูกันคุณกากันอินทรคิดลามาสู่ท้าวคีรีเนศท้าวเวสสุวรรณอยู่ชั้นบนของพระองค์ทรงเสด็จลงถึงว่าจงได้เสด็จร่วมไปลงกับในงานพิธีด้วยเถิดข้าพระเสด็จมาเป็นประธานว่าพระองค์นั้นเป็นผู้ครองจักรวาลจงได้มานั่งเป็นองค์ประธานให้แก่ข้าพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นผู้กราบ
อินทันตาสันติเกยังมุนิวะระวัจนังสาธโวเมสุนัน ตุ ธัมมัสสวนก
คน ขอให้แน่ทางละดวนมาทางที่ ขอแม่ท้อง มีค่า มาลา ดวงดอกไม้ ลาและความยอม ว่าทานี้ ทอดทิ้ง ลองกันตา ใจคงต้องบอกกับ ได้ ธรณี คอยทำแต่สิ่งดีๆขอบารมีให้แม่คุ้มครองขอบารมีให้แม่คุ้ม
99 969
น้องมา
99
ครับ
ให้
99 96
99
969
969
อ๋อค่ะ 999 969ก็ไหนนะลุงเอาใหม่เอาใหม่ค่ะ
99
969ค่ะ ไหนเนาะไหนเนาะ ไหนไหนไหน
เดี๋ยวก่อนนี้ก่อนนะ
ค่ะ
99969นะ หันมาทางนี้นิดหนึ่งนะ
ขอนั่งเลยละตั้งใจ
หันมาทางนี้หน่อยหนึ่งนะ
ฟัง
9
ทุกข์ล้น ความทุกข์โจรให้พ้นผ่านปาฏิหาริย์ นี่นอ ให้ลองไปเว้าสิเอายังยาตั้งใจสาก่อนอธิษฐานขอพรร่างอรชร แม่ทอ ละนี
ยังที่อยู่ในประรำพิธีก็หันหน้ามาถึงบริเวณพิธีแล้วญาติโยมที่อยู่ข้างนอกถ้าอยากจะเข้า ในประรำพิธีร่วมพุทธาภิเษกก็เจริญพรโยมนะหาโต๊ะหาเก้าอี้ตอนเย็นจะมีพิธีสวดผ่านยักษ์ นะเพราะฉะนั้นนะญาติโยมที่อยู่ข้างนอกถ้าอยากจะเข้ามาร่วมนะในพิธีพุทธาภิเษกก็เจริญพรส่วนการรำก็จะไว้ในช่วงเที่ยงและพักบ่ายนะเพราะฉะนั้นนะตอนนี้ใกล้เวลานะที่จะประกอบพิธีแล้ว
อันที่นั่ง รถนั่ง รถไถเมื่อวาน วันนี้จะมีคนถูก30 ล้าน
ครับผมสาธุครับ
จะมี นี่เหรอคะ240
240ค่ะสำหรับเลขธูป พิธีบวงสรวงด้วยจ้ะท่านผู้ชม
นะพุทธาภิเษก นะตามลำดับเสร็จแล้วในส่วนของพระ มหาเถราจารย์ ได้เดินทางนำมาถึงนประรำพิธีณวัดตะเคียนบวรรัตน์แห่งนี้แล้วนะครับ อันดับที่สอง
น่าจะเป็นแม่พราหมณ์
เป็นในส่วนของพระเดชพระคุณ นะพระ นะหลวงปู่เฮงนะพระใบดีกาเฮงประภาโส นะวัดพัฒนา ธรรมาราม อันดับที่3พระเดชพระคุณนะพระครูศรีสุนทรสรกิจนะเจ้าคณะอำเภอลำดวน คณะอำเภอลำดวนณวัดนิมิตรัตนาราม อันดับที่5พระครูมงคลบุญยรักษ์นะเจ้าคณะตำบลตะเปียงเตียโชคเหนือ
ห้าตัว
สาธุชนนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวสักครู่
สวัสดีค่ะอัญญา
ค่ะ
วันนี้มาเนื่องในงานอะไรคะ
สักครู่นะเดี๋ยวทุกคนนั้นนั่งหน้าที่เดิมก่อน
งานถวายรำถวายปู่ท้าวเวสสุวรรณ
จะได้เริ่มประกอบพิธี หลังจากนั้นนะครับก็เดี๋ยวจะได้
ค่ะ
ติด
นำพิธีพุทธาภิเษก
ไม่ใช่อาจารย์อัญญาว่านั่งเหงื่อแตกพัก
ค่ะค่ะ
อันเป็นณเวลามงคล จะได้เริ่มประกอบพิธี
อันนี้
พุทธาภิเษก
เลขของอันเลขอะไร
พระสงฆ์
เลขของอัน58
ที่ได้กราบนิมนต์
เพิ่มไปหน่อย 58
เขียน
มี
ธูปเทียนนบูชาพระรัตนตรัยนะขอเรียนเชิญครับ
58 อยู่ในรถไถอยู่ข้างหน้าเลย
โอ้นั่งรถไถ
นั่งรถไถแล้วมันมีตัวเลขอยู่ข้างหน้า ไม่รู้ทะเบียนหรือเปล่า
แต่จะมี 58
ที่ขนพระเนี่ยขนพระ ใช่ ก็เลยสะดุดว่า
สะดุดเลยชอบ
ชอบแล้วก็สั่ง58ไปแล้ว5ใบ
ค่ะ
58 5ใบ
สั่งไปแล้ว
บัดนี้ท่านประธาน
วันนี้ได้มี
ได้จุดธูปเทียนนะบูชาพระรัตนตรัย
ก็ถือโอกาสหลวงพ่อที
เรียนเชิญทุกท่านได้ป่ระนมมือ
วัดตะเคียนบวรรัตน์ให้เกียรติอันให้อันมาทำการบวงสรวงที่นี่ก็จึงขอกราบสาธุ
เพื่อเป็นการ นอบน้อม ต่อคุณพระรัตนตรัย
แล้วก็ช่วยบอกบุญ ให้กับพระอาจารย์ด้วยว่าที่นี่ท่านต้องการสร้างองค์พญานาคแต่ก็ว่ายังขาด เจ้าภาพที่จะมาสานต่อเพราะฉะนั้นจึงขอบอกบุญทางช่องทุกๆช่องนะคะแล้วก็ถ้ามีจิตสัมพันธ์ในเกินสายบุญด้วยกันก็ มาเป็นเจ้าภาพให้พระอาจารย์ที่วัดตะเคียนบวรรัตน์ด้วย
ค่ะค่ะ
องค์ใหญ่
ค่ะ
ยังขาดอยู่ไม่ตอนนี้
ยังขาด
แต่ทำแล้วแต่ยังไม่เสร็จ
ยังค่ะ
ยังไม่ได้
ยัง
ขาดปัจจัยขาดทุน
ขาดปัจจัยค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ